สมาแจะ แจะเล่นแจะ แจะเล่นแจะเล่นแจะเล่นแจะ น้องแจะ หนูสวยไหมคะทุกคน แจะเองค่ะ ตอนนี้แจะดื้อสุดแล้ว ตั้งแต่หมีควายไม่อยู่นี่ แจะแทนที่หมีควายแล้วความดื้อ ตั้ง ใครก็ไม่เทียบแล้วตั้ง เออ พุ้นนะ สะเดิดก็มู่นะแจะนั่นเว้ย เวลาขี้ดื้อก็มู่แล้ว แจะเล่นแจะเล่นแจะเล่นแจะ ไปไป ไปเล่นยอดอ่อนหญ้าดีกว่าลูกปะ ยอดอ่อนหญ้าอยู่ไหนมายอดอ่อนหญ้านะแม่ ว่ายอดอ่อนแม่แม่ แจะก็มากินดอกยอดอ่อนแม่ ยอดอ่อนหญ้าแม่แม่ สุดยอดเลย เดี๋ยว ลักหลีหมู่ค่ะ ลักหลีหมู่ก่อนแจะมา แจะเล่นแจะ สวัสดีแจะ แจะทำอะไรลูก ไม่มีเพื่อนเลยแม่ หมีควายไม่อยู่แจะเหงา แจะเหงาหมดแล้วเนี่ย ไม่มีใครแกล้งแจะเลย แต่ก่อนหมีควายอยู่หมีควายแกล้งแจะ แจะก็ว่าแจะเบื่อหน่าย แต่พอหมีควายไม่อยู่ปุ๊บ แจะคิดถึง แจะคิดถึง ไม่มีเพื่อนเล่น แจะเหงา แจะว้าเหว่แล้วแม่ ใช่ไหมลูกแจะ แจะเล่นแจะ เดี๋ยวแม่บวบนะคะ พาลูกเล่นกิจกรรมคลายเครียด ของแม่กับลูก เอาขุดเข้าไป อุโมงค์ดินนั้น ทะลุไปทางพุ้นแล้ว หมดแล้วบัดนี้ หมดแล้ว อุโมงค์ดินบ่มีแล้ว ฮิปโปมาเลยฮิปโป ได้ยินเสียงหมาเห่า ฮิปโป ฮิปโปไปชมสวนนะคะ เดินเล่นชมสวน ฮะ เดินเลาะชมสวน จ้า อีบวบนะ อีบวบนะ โปละโปละโปละโป โปน่ารักน่ารักไอ้โป โปมานี่มานี่เลยโป เฮ้ย เป็นอะไรน่ารัก อะไรลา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  เลออยู่ดอก พญาโปของแม่ พญาฮิปโปของแม่ ฮะ พญาฮิปโปของแม่ มา มา มาเร็ว หมาหมามาเร็ว เหลือสามตัวแล้วก็จะเหงาๆ หน่อยนะ หมีควายมีคนเอาไปเลี้ยงแล้ว เหลือสามตัวก็จะเหงาๆ หน่อย เอา คุณแม่ คุณแม่ ขุดอีหยังกะเบิ่งลูกทางหลังได้แม่ เข้าตาโปมาเลยแม่เอ้ย ควันกุบเลยคุณแม่ขา เว้ย คุณแม่ มันเข้าตาฮิปโปมาแล้วแม่เอ้ย พุ้นแล้ว ขุดอีหยังกะบ่เบิ่ง <laughs> โป ดูหน้าในโป โป ฮิปโป ปาด อีแม่แม่ ขุดดินใส่หน้าพุ้นนะ ควันกุบ ม่วนอยู่ผู้เดียวแหละคุณแม่ก็ได้ บ่เบิ่งลูกเบิ่งเต้านะคุณแม่เอ้ย คุณแม่เล่นอะไรก็เล่นอยู่คนเดียว ม่วนกว่าหมู่เนาะคุณแม่เนาะ ฮะ ไม่สนใจลูกสนใจเต้าเลย ขุดดินก็ขุดทวนทวนใส่หัวหน้าลูกจนดอนเมิด โอ้ย คุณแม่ พู้นแล้ว ลูกจนหนีแตกสนามโมไปเบิดเลย คุณแม่ผัดม่วนอยู่ผู้เดียว พอเคลียร์หลุยหลุยอยู่ผู้เดียว เดี๋ยว โอ้ย พญา พญา ตัง ตังไปไหน ตัง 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 ดื้อแหละ แต่ละตัว แล้วแต่ว่าตัวไหนจะวิ่งไปไหนนะคะ ช่วงนี้โตกันหมดแล้ว สักหน่อยมลหนิงก็จะเงียบเหงาแล้ว พอโตกันปุ๊บ ก็จะมีมุมความเป็นส่วนตัวของแต่ละตัว ตามหากัน